โอ้โห เมนูในหัวพ่อเพียบเลยกะเพราไก่ไก่อบฟางเนี่ย ตัวนี้เนื้อแดงๆเลยเนี่ย โอ้โห ต้มยำเนี่ยหวานๆเลยเนื้อหวานๆโอ้โห ไก่ย่างส้มตำมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตั้งน้ำร้อนดีกว่าเชือดอย่างเดียว เอาจะไปไหน <laughs> เอาเหลือตัวน้อยๆนี่จะกินอะไรละเนี่ย เนี่ย <laughs> จะทำอะไร โอ้ยสร้อยเอ๋ยให้น้องมันเล่นก่อนลูกให้น้องนอนกอดก่อน โอ้ย นี่คืออาการจากจะเอาตุ๊กตาคืนนะครับทุกคน พ่อรู้เลยเนี่ย ดูสายตาจะเอาคืนนะเนี่ย <laughs> มาวินไม่หายไปไหนหรอกลูก <laughs> มีความเกรงใจน้อง เอาสิ เอาสิอีนกหัวขวานจะตื่นขึ้นมาน่ะ <laughs> อีนกหัวขวานจะตื่นขึ้นมาเนี่ยฮะสร้อยทอง มันจะมาจิกเนี่ยอีนกหัวขวานน่ะอีนกหัวขวานจะจิกกระบาลเอา <laughs> มีความเกรงใจน้องนะครับ หมดสภาพแมวเลยลูกกูฮะสร้อยทอง ให้น้องเล่นก่อนลูก มาวินไม่หาย